ขอต้อนรับเข้าสู่KachasBrothers ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับคชาครับ
ผม Kent ครับ
ผมคิวครับ
เฮ้ยเราไม่เราไม่เคยเปิดอย่างนี้นี่หว่า
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
เอาใหม่เออผม
ทำไมอ่ะเปิด
Kent ครับ
อ้าวผม
ผมคิว อะไรวะเนี่ย
ผม Kiw ครับ
แนะน
ผมจะ
นี่ไงต้องโดนต้องโดนผม
ผมคชาครับ
ผม Kiw ครับ
ผม Kent ครับอ่า
ขอต้อนรับเข้าสู่บราเธอร์กระชาครับ
อะไรวันนี้จะมาเล่นเกมกัน
เกมอะไรกัน
ำวันนี้เราจะมาถามคำถามวัดความรักความแน่นแฟ้น
ครับ
ระหว่างพี่น้องKachasBrothersนะคะ
ไม่มีอ่ะ
เอาไปนะคะ
อ๋อไม่มีคำถามเหรอ
ทุกวันนี้ ไม่มีความแน่นแฟ้น
มา
เกมคำถามทายใจเราตอบของตัวเองนะคะแล้วเราก็ตอบไปถึงพี่หรือถึงน้องเราด้วย
ครับ
เวลาว่าง Kent ชอบไปเที่ยวไหน
อ่าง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 
โอ้ยยาวกระดาษไม่พอกระดาษไม่พอ
อ่างทอง
อ่าโอเค
อ๋อไปอ่ะ
อ่างทองไปซื้อพระ
ไปต่างจังหวัด
มาห้อย
อ่า
ก็คือ Kent ต้องเขียนเขียน
เขียนเขียนคำตอบของตัวเอง
เขียนเขียนคำตอบตัวเองแล้วก็เดาของอีกสองคน
แล้วก็ทายของ Kiw
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
โอเคครับผม และบทลงโทษของเราในวันนี้คือ
ก็คือบทลงโทษคือคนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือแบบเฮ้ยทำไมไม่รู้ใจพี่น้องเลยอะ
เออ
ถูกต้อง
ทั้งที่อยู่กันมาขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องแบบ
ทำโทษนะ
ทำทำโทษการทำโทษที่มันเหมือนแบบการสร้างแบบสร้างขวัญกำลังใจว่าแบบเฮ้ยยังยังรู้จักพี่น้องอยู่นะก็คือการโทรไปบอกรักพี่น้องอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้มาคือ
อ่า
Cake นั่นเองครับ
อ่
นะครับ
ซึ่งปกติเราไม่พูดกันหรอก
า
รู้จริง
ใช่ใช่ไม่ค่อยพูดครับน้อย
จริงสิผม ปกติผมไม่ค่อยพูดกันจริงแม้กระทั่งบอกรักแม่น่ะคือบอกม้าเนี่ยคือถ้าไม่ใช่เหตุการณ์สำคัญน่ะก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยกล้าพูดนะ
เหตุการณ์สำคัญนี่คือยังไงวะ
เช่นวันแม่
อ๋อ
เทศกาล
เทศกาล
เทศกาลเหตุการณ์
เทศกาล
เออ
สำคัญเลย
เหตุการณ์สำคัญ
คือเราก็เขินเราไม่กล้าพูดแล้วยิ่งพี่น้องเนี่ยก็ไม่ยิ่งไม่ค่อยพูดไม่แต่ไม่ใช่แบบแค่บอกรักนะแบบเจ๊
อืม
Cake เจ๊ครับผมรักเจ๊ Cake ทุกวันนะมันต้องมีความในใจว่ายังไงแบบยาวนิดนึงมันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๊ได้งงว่ามึงอะไรกัน
โอ้แค่จริงๆแค่บอกรักก็งงชิบหายแล้วนะแต่ว่าคงจะแบบตอนรับโทรศัพท์ต้องแบบไปอินเสิร์ตหน้าแบบ
ไม่
คำถามแรกนะคะเฮียคชาเริ่มร้องเพลงหรือออดิชั่นเนี่ยเข้า อาร์ เอส ตั้งแต่กี่ขวบ
กูยังไม่รู้เลย
โอ้โอ้ no
แล้วก็ต้องประมาณว่าเฮีย
อาร์ เอส เหรอ
คือเอาอายุเฮียใช่ไหมครับ
ใช่อายุเฮียค่ะอายุเฮีย
ไอซ์ก็ตึงดึงดึงเดี๋ยวเข้าประกวด เอ เอฟ ใช่ไหม
อาร์ เอส
อ๋ออันนี้
คุณน่าจะปล่อยมันนะ อันนี้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยมั่วเหมือนกัน
มาครับ
หนึ่ง สองสาม
ปรำ
อ่ะลองเปิดดูด้วยกันสิคะ
โอ้โห
ดูดิทายว่า Kiw จะตอบว่าสิบแปดครับ
อืม
เออ
แล้วทายว่า Kent จะตอบว่าสิบหก
โอ้โหเสียดาย
เห็นตอบสิบห้า
เฮียใกล้เคียงนะ
ทายว่าคิดจะตอบว่าสิบเจ็ด
วาย
แต่เราจำได้ว่าของเราน่าจะสิบเจ็ดมั้งยังไม่สิบแปดอ่ะ
คือสิบห้าเฮียแม่งถึงแบบประชาชนอะแม่งเข้าไปแล้วแม่งหัวเกณฑ์ๆเข้าไปแล้ว พี่กูคิดได้ยังไงเนี่ย
โอเค แล้วก็ว่าข้อนี้เฮียได้หนึ่งแต้มใช่ไหม
โอ
ใช่ครับ
้
คำตอบจริงๆ มาก็บอกน่าจะประมาณสิบเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเราเสียเวลากับเอ่อกับเซนต์จอห์นแมรี่สระบุรีไปไปเกือบปีหนึ่งแล้วก็
กัน อ๋อ
British Columbia International ไปอีกปีหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะตามฝันไง
โอเคครับ ข้อแรกเท่ากับว่ามีฉันได้คะแนนคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เพราะเฮียได้
เพราะเฮีย
เพราะเฮียทายคิวถูก
ทายถูก
ใช่ทายของ
ใช่
คิวทู
เคนทายของใครไม่ถูกเลยนะเคนทายของคิวสิบเจ็ดคิวตอบ
ใช่คิวก็ทายของใครไม่ถูกเลย
ใช่เคนทายของใครไม่ถูกเออ
โอ้นำนำนำ
ไม่เป็นไรครับคำถามต่อมา
นำร่องนำร่อง
คำถามที่สองนะคะเคนเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่สุดๆคืออะไรคะ
โอ้
โห
อุบัติเหตุนะคะ
ใหญ่สุดๆใช่ไหมครับ
ใช่ที่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลเลือดตกยางออกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อรู้แล้วและเคนเชื่อว่าพี่น้องเคนก็จะจำได้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เข้าโรงพยาบาล เออ กดดันกดดัน
ใช่ปะวะ
กดดัน
เมื่อไหร่ข้อกูจะมาวะ
มันเลือดตกยางออกบ่อยอ่ะ
เออจริงเคนเป็นคนที่แบบเข้าโรงพยาบาลบ่อย
ใหญ่สุด
ขวัญใจโรงพยาบาล คือตาแพทินัม
ปัจจัยทีมแพทย์ยังไงก็ต้องรู้ทุกคน
ๆต้องรู้เออมันเป็นเรื่อง
เออ
ไอ้
ที่ต้องรู้
กูไม่รู้
อ้าวเปลี่ยนคำตอบมึงทันมันเนอะ
ว่าน่าจะ ว่าน่าจะใช่นะหนึ่ง
โอเคค่ะ
สองสาม ปากแตก
โอ้โห ไอ้
อ้าว
ใหญ่สุดๆเลยนะ
กูถามจริงมึงปากแตกนี่ใหญ่สุดแล้วเหรอ
จำได้เฮียมันโยน
เฮ้ยแต่ว่าผมกับเฮียได้แต้มนี่อย่างเงี้ย
เออเฮียได้แต้มแต่ว่าทายถูกเหมือนกัน
เหล็กช่องทับขา
ดู
เอ้าเออลืม
เตี้ยเทียมกันแหละช่องต้องขา
ว้าย
โอ้ยควายคอมึงเอง
ปากแตกแผลใหญ่มึงเหรอ
โอ้ปากแตกนี่
ปากแตกไปโรงพยาบาล
โอ้ปากแตกก็มึงเจ็บสุด
โอ้
คือกูนึกไปถึงอ่ะแต่เฮียมันโยนเหล็กใส่ปากกูอ่ะ
อันนั้นกูก็คิด
เออแล้วแต่กูพอพูดเหล็กช่องปุ๊บกูฮะ
นี่โอ้โหรอยยังอยู่เลยโอ้ my god
โอ้ my god อายุดิ
โอ้ my god โอ้ what are you doing โอ้ปาก
โอ้ย
แล้วก็ตัวเองด้วยนะ
แตกเข้าโรงพยาบาล
คือเหตุการณ์นั้นอ่ะมันสะเทือนใจกูไงกูเลยคิดว่าเหตุการณ์ใหญ่อ่ะเพราะเฮียมันโยนเหล็กใส่ปากกูไง
ลีโอไนดัส
เหล็กแป๊บแม่งโยนไป ปากแตกและเหตุการณ์คือม้าโผล่หน้ามาทำอะไรกันเฮียไม่ให้กูมาแอบเว้ย ไม่ให้ม้าเห็นเพราะมันจะโดนตีเห็นไหมเหตุการณ์ใหญ่ป่ะ แต่แค่เหล็กจ้องกูโอ๊ะเจ็บกูไปเย็บจบไง
อันนั้นไม่เจ็บตัวนะเจ็บใจ เออมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ
เออ เออ
โอเค
โอเคครับ
นะฮะผ่านไปสองข้อนะครับ ตอนนี้คิวมีหนึ่งคะแนนคชามีสองคะแนน และเคนยัง
เป็นศูนย์
top form มากครับ
ใช่ครับ
ศูนย์คะแนน มาข้อที่สาม
ข้อที่สามนะคะเขียนวันเกิดวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนค่ะ
โอ้เกมของตัวเองถูกอยู่แล้วล่ะทีมเกิดวันไหนวะ
เฮ้ย ต้องเขียนใช่ปะวะ
สามสองหนึ่ง
เฟิร์มแปดของเฮียเปิดแปดมิถุนา
เออเปิดแปดมิถุนายนนี่คือเดือนแล้ว
อ่ะ
แปดเดือนหก
มิถุนาเดือนหกค่ะ
โอ้ยเขียนเดือนห้าไอ้สัสเลย
ถูกทุกคนยกเว้นคิว
ว้าว
เอาแล้ว
คือแม่งต้องพูดก่อนว่าคิวอ่ะจำมันมันจะคิวอ่ะจะจำมันเกิดแบบทุกคนได้ยกเว้นเฮียจะลางๆเว้ยเพราะว่าเฮียมันจะแยกออกมาไกลสุดไงแล้วแบบเราปีกตัวออกมาเฮ้ย
เจ๊เกิดยี่ห้า
เพิ่งพูดยี่
มั่วยี่สี่
ยี่ห้าวันเกิดใครวะ
คริสต์มาสอีฟไงมันเกิดเจ้อะ
คำถามที่สี่
คำถามต่อไปนะคะ
โอเคครับ
ทะเล versus ภูเขาค่ะ
ว้าว
อย่าสับขาหลอกนะเพราะกูรู้อยู่ว่ามึงชอบไปเหมือนกัน
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามทะเลทะเลทะเล
อ่าถูกหมดค่ะ
โอ้
เออ เกือบแล้วเกือบแป๊บนึงไอ้ที่มันจะชอบภูเขาเปล่าวะมันนึกดีๆไม่น่า
ก็บ้ากูไปเกาะล้านตั้งกี่รอบ
กูกะว่าจะหลอกภูเขาซะเลยเมื่อกี้
แค่แต่โก้คอนโดไหม
คำถามที่ห้าค่ะ กระเพรา versus fast food ค่ะ
โอ้ย
โคตรยากอ่ะเนี่ย กระเพราเขียนไงวะ
ว่าแล้ว
โอเคมาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
กระเพรากระเพรากระเพรา
กะเพรากะเพรากะเพราครับ
กะเพราโอ้ กูอีกแล้ว โอ้มึงกินฟาสต์ฟู้ดแล้วกูฆ่ากะเพราทิ้ง
กูชอบกินกะเพรา
โอ้ what the fuck
กูฟาสต์ฟู้ดกูฆ่าข้าวฟาสต์ฟู้ดเป็นกะเพรา
คำถามที่หกนะคะ บ้าน versus คอนโดค่ะ
โอ้โห
เฮ้อไม่ได้แดกกูหรอก
มา
ตอนนี้คนไม่มั่นใจกูไม่มั่นใจกูไม่มั่นใจตี
กูเหมือนกัน
กูซ้อมก่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหลเจ้
ซ้อมโทนเสียงพร้อมครับ
พร้อมไหม
หนึ่งสองสามบ้านคอนโดคอนโด
บ้านบ้านบ้าน
บ้านบ้านบ้าน
เคนไม่ได้คะแนนคนเดียว ทำไมเคนตอบว่าคิวชอบคอนโดล่ะกับเฮีย
แล้วมึง ก็เห็นก็กูเห็นมึงอยู่ที่นี่บ่อยกูคิดว่ามึงเล่น
ไม่
กูชอบอยู่บ้าน
มันมันอยู่บ่อยแต่มันชอบอยู่บ้าน
อ๋อนี่มึงเรียกว่าบ้านเหรอ และเนี่ยก็เห็นบอกนั้นอยากซื้อคอนโด อยากได้คอนโด
คอนโดคอนโดด้วย
มึงไม่
บ้านคอนโดคอนโด
มึงไม่สังเกตเหรอทุกครั้งอ่ะต่อให้แบบจะไปไหนก็ตามกูอยากอยู่บ้าน
กลับบ้าน
ใครจะไปรู้มีช่วงหนึ่งบอกอยากซื้อคอนโดเก็บไว้
ถ้าอยากซื้อคอนโดเก็บ
ไม่รู้เก็บไว้ทำไม ไม่รู้เก็บไว้ทำไม
แต่นั่นแหละก็คือบ้านบ้านบ้านแหละเคน เอ
ฮัลโหลครับเจ
โอ้ยครับเจ โอเค
ผมรัก
เจ
โอเค
ครับ
มาคำถามที่เจ็ดครับ
คำถามที่เจ็ดนะคะ
ครับผม
เคยไปต่างประเทศด้วยกันทั้งหมดกี่ครั้ง
โอ้โห
ไอ้
แบบครบทั้งสี่คนค่ะ
โอ้โหครบสี่คน
ใช่
ไปมึง มึงกับกูไม่ต้องนับเลย
เอ้ยกูรู้
ยึดยึดกูยึดญี่ปุ่นเป็นหลักกันแหละ
แต่ทุกรอบแบบเวลาพี่น้องไปกันหมดอ่ะมันจะไปกันหมดไง
มันก็ไม่มีคำตอบตายตัวนะ
ลองดูแล้วกัน
โอเค
มา
คิดว่านี้แหละ
หนึ่งสองสามห้าห้าห้ามีครั้งแรกเลยเกาหลี
ห้าครั้ง อ่า
ที่ไปทัวร์
อ่ะอ๋อใช่เออลืม
อุ้ยไอ้
มึงลืมเกาหลีใช่ไหม
พี่ก็ลืมพี่ก็ลืมทัวร์เกาหลี
แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็ญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นอ่ะจำไม่ได้แต่นับไปสาม
คือมันคืออย่างนี้ มันคือ
เจ้เรียนอยู่
ญี่ปุ่นนับไปสามสิงคโปร์ไปสี่ไอ้ที่สิงคสิงคโปร์ไปที่ห้า
อ๋อสิงคโปร์ด้วย
อุ้ย
จีน
งั้นเกินนะจริงๆแล้วอ่ะ
เอามีจีนด้วย
อ้าวงั้นก็
เดี๋ยวดิเราไปจีน
เอาใหม่เอาใหม่อะ
ฮ่องกงอ่ะอ่ะ
ไอ้ฮ่องกง
เนี่ยแสดงว่ามันเกินเว้ยเหี้ยผิดหมด
ผิดหมดเดี๋ยวก่อน
ผิดหมดทุกคนอ่ะงั้นแล้วลองลองนับดู
ใช่ประมาณเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเลยเออเอออ่ะ
ลองนับดู
เอาใหม่ตั้ง
เอาใหม่เอาใหม่
ช้าๆครับผู้กล้อง
จีน
อาจีน
เออ
จีนคือครั้งแรก
จีนครั้งแรกที่เด็กๆเกาหลี
เออเออจีนเด็กๆเกาหลีก่อน
เกาหลี
เกาหลีไป
ญี่ปุ่น
เกาหลีไปทัวร์
ทัวร์ แล้วก็ญี่ปุ่นเบิ้ลกี่ครั้งอ่ะ
ญี่ปุ่นสอง
ญี่ปุ่นสองครั้ง
ญี่ปุ่นอ่ะอย่างมากก็สองถ้าถ้าครบอ่ะถ้าครบอ่ะคือแค่สอง
ญี่ปุ่นสองครั้ง ครบครบสองครั้งจำได้อ่า
อ่าแล้วแล้วไปฮ่องกง
ฮ่องกง
เออฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์
ห้า สิงคโปร์
สิงคโปร์
ก่อนสิงคโปร์มีอะไรหรือเปล่า
หก
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ่ะ
ก็คือหกครั้ง
หกครั้งค่ะ
เช็คกับเจอีกทีไหม
เออ
เดี๋ยวลองโทรไปลองบอกรักเนาะ
ไม่แต่ยังไงก็ผิดอยู่ดีอะ
ตอนบอกรักแล้วเดี๋ยวค่อยโทรไป
ไงก็ผิด
ให้เขาเอาเขาตอบแน่ชัด
ถามเจ้
ไอเจก็จำไม่ได้หรอก
เจจำไม่ได้ โอเคข้อนี้ไม่มีใครถูก
เพราะว่า
ไม่มีใครได้คะแนนนะ
จริงๆไอเจน่าจะเป็นตัวที่จำไม่ได้เพราะอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็แบบไม่ได้บินไปไหนคนมาหา
สับสนนะสับสนนะ
คำถามที่แปด
คำถามที่แปดนะคะ สะกดชื่อจริงน้องคิวค่ะ
โอ้ยเยลู
โอ้แล้วประเด็นคือมันต้องถ่ายว่าคนอื่นจะต้องตอบว่าอะไรนี่คือโคตรยากชื่อจริงเขียนไงวะ
มึงเขียนชื่อยังไม่ได้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหใครจะไปเดาไอ้เคนถูก
เคนบิยอนเคนบิยอน
เออ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
ในคิวเราตรวจงานสิคะ
ไม่มีใครตอบ
ไม่ใช่เหรอ
เคนสะกดตัวอะไรวะ
พอพอพานสลิชอช้างยอยักษ์
โอ้ไอ้ หนักเลย
ต่อเต่า
ต่อเต่านอนหนูกะลัน
พิชยุทธ
มอมาไอ้สัสมอมากลัน
อ้าวมึงขี่ม้าแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พิชยุทธ
ยังยุดหนึ่ง
ไม่ใช่พิชยุทธนึน
โอ
ไม่มีใคร
้
ไม่
ตอบถูกเลย
ไม่มึงอะยังใกล้เคียงมึงดูไอ้นี่
ไหน มึงเขียนอะไรเฮีย โอ้ยมึงยุทธเลิศเลยล่ะ กูยังแค่ผิดโอ
โอ้อุตส่าห์วัดใจเห็นตอนแรกหันปั๊บมา
้
เออ
หุ้ยกูได้แต้มแล้วเคนถูกโอ้โหนอนดู
อันนี้คือมี
ไม่มีใครได้คะแนนเลยค่ะเพราะคิวก็ทายของใครไม่ถูกเลยค่ะข้อที่เก้านะคะเหล้า
โอ้ ครับผมต่อไปข้อเก้า
versus เบียร์ค่ะ
ว้าวโอเคได้แล้ว
ว้าว
เล่าเขียนไง
เฮล่า
หนึ่งสองสามเล่าเล่าเล่าครับ
สองสามไป เบียร์เหล้าเหล้าครับ
เบียร์เล่าเล่าครับ
โอ้ ย
ฮะ
เฮียถูกค่ะเฮียทายคิวถูก
เฮียกับ คิวถูก
คิวทายเฮียว่า
เหล้า
เหล้าเฮียเลือกเหล้าอ่ะโอเค
พี่เคนถูก
อ้าว
กูชอบกินเบียร์
คิวกินเบียร์กูกินเหล้า
อ้าว
คำถามที่สิบนะคะ Marvel versus ดี ซี ค่ะ
ว้าวไม่น่ายาก
ไม่น่ายาก
โคตรยากเลย
พร้อมครับหนึ่งสอง
สอง
มาเวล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 
มาเวลมาเวลมาเวลครับผม
คร
เฮ้ยหูยัเกือบแล้ว
บ
กูเกือบเอาดีซีให้มึงแล้ว
ดีซีมึงคิดว่ากูชอบซูเปอร์แมนเห
ตอนนี้
ไม่ไม่มาถึงเนี้ย
รอ อ๋อ
เฮียมีแปดคะแนนนะคะคิวกับเคนเท่ากันค่ะห้าค่ะ
ชิงดำกันอีกแล้ว
คำถามที่สิบเอ็ดนะคะ Hip Hop versus อาร์
สิบเอ็ดครับ
แอนด์ บี ค่ะ
โอ้ยจะไปยากอะไรล่ะกูได้เคนแน่ๆแล้วมึงอย่ามาเสือกเปลี่ยนนะตอนนี้นะยากที่สุดเลย
เออ
วู้
พร้อมครับหนึ่งสองสามฮิปฮอปฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี
ของเฮียนะ
คิว
คิว อาร์แอน
คิวเลือกคิวเรื่อง
นิ้วบังนิ้วบัง
อาร์ แอนด์ บี
เฮ้ย
อ่าเฮียกับคิวถูกค่ะ
ฮะ ฮะ
กูฟังฮิปฮอปไงแต่กูไม่ได้ชอบ
ยังโอมที่เปิดนะ เฉยเมยอย่างเงี้ย
อันที่สิบสองนะ
ข้อที่
สิบสองครับ
ครับ
สองครับ
หมู versus เนื้อค่ะ
ตัวแปร
ตัวแปรอยู่ที่มันเนี่ยไม่ไม่กูว่ากูว่า
ไม่แต่ตีก็ตีว่าหลุด
เฮียเฮียว่า
เออเออ
พร้อมครับ
ไม่รู้ว่ะเดาละพร้อมหนึ่งสองสาม
พร้อมไหม เนื้อเนื้อเนื้อครับ
เนื้อเนื้อเนื้อครับ
อ่าโอเค
โอเค
ถูกค่ะ
แล้วถ้ากูพลิกหมูขึ้นมาทำไงกูแบบชอบกินหมูกรอบอะไร
ข้อที่สิบสามค่ะ ญี่ปุ่น versus อังกฤษค่ะ
เย็ด
ยากหมดเลย กูเป็นบ่ออันเนี้ยมันง่ายแต่ของพวกมึงนะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรคะแนนเยอะยังมีข้อให้พลาดได้
โอ้กับมันแหละ กู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อังกฤษอังกฤษญี่ปุ่น
อ่าถูกเฮียมีคนเดียวค่ะเพราะว่าเฮีย
เฮียผิดคนเดียวค่ะ
ใครที่บ้าง
เลือกเคนว่าเป็น Japan
อังกฤษญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออถูกแล้วแต่ว่าคิดอ๋อของคิวถูกแต่ว่าเกณฑ์เลือกอังกฤษ
เคนเลือกอังกฤษ ใช่
เฮ้ย
คิวแปดนะคะเฮียสิบค่ะเคนเจ็ดนะคะ
ไม่ทันนายจี้
ก็สองสองสองข้อพอดีไง
มา
ข้อที่สิบสี่นะคะขับรถคันแรกยี่ห้ออะไรคะ
อืม
แรก
รถคันแรกที่ขับ
แบบจับขับ
เออที่ขับแบบออกถนน
หมายถึงว่าเป็นรถ
ไม่เกี่ยวกับที่ไปเรียนเด้อ
เอาง่ายคือเป็นรถของที่บ้านที่ขับกันแรก
เออรถของที่บ้านที่ขับคันแรก
ผมถูกชัวร์
คนมั่นใจเลยข้อเนี้ย
มา
คิวฝึกขับรถกับตากำลังนึกแบรนด์อยู่ว่ามันคือแบรนด์อะไร
คิวเป็นตัวแปรเหรอเฮีย
ใช่คิวตัวแปร
ไม่แน่กูอาจจะแปลก็ได้นะ
แปลเป็นอะไรอ่ะมึงจะขับอะไร
แปล ไม่บอก
อ๋อค่ะ
หนึ่ง สองสาม Accord Accord Accord
เออใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยมึงคันแรก Accord เหรอ
กูขับ Accord ไปลงไปที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
อ๋อ
ไม่ใช่คันแรกกูไม่ใช่ Accord
เอาคันแรกยังไม่ใช่ Accord
ของเฮียเป็น
มาด้าทีบิว
เหรอ
ทีบิว
มาสด้า
อ้าว
กูคิดว่ามึงทีบิว
ทีบิว
กูอ่ะ
ของคิวคือ Accord ใช่ไหมคะของ
ของเรา
ใช่
คิวเป็นอะไร
อ่ะ
ออนออนได้ Accord
Honda Accord
ของเราขับทีบิวคันแรกก็คือใช้ทีบิวฝึกแล้วก็ใช้ที
ด้าฮอนด้า
อ้าวแล้วที่มึงลากเกียร์ของอึ้มพังนี่อะไรเนี่ย
บิวขับ ก็คือก็คือหลังทีบิวไง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครได้แต้ม
ตัวแปรคือมันไม่ใช่เรา
ไม่มีใครได้แต้ม
เออ
ตัว
เลยนะข้อสุดท้ายค่ะฟุตบอล versus เกมค่ะ
เหี้ยยากจัด
จริงยากอ่ะ
โหไม่ยากแบบยากของตัวเองด้วย
แม่งทำทุกอย่างใกล้ๆเคียงกันหมดเลย
ได้ของคิวด้วย
เฮ้ยกูยังไม่ได้ของตัวเองเลยมึงเป็นใครเนี่ย
เอา
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมครับหนึ่งเชื่อว่าพี่น้องเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หนึ่งสองสามฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
เกมเกมเกม
โอ้ โอ้
เกมเกมฟุตบอล
เดี๋ยวนะ อ่ะลองเช็คคะแนนดู
ไอตี
อ้าว
คิวเลือกเกม
แล้วที่เราไปเตะบอลกัน อ้าวแล้วที่เราไปเตะกันทุกตีห้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ฟุตบอลเหรอจุดเริ่มต้นของเราคือฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
แต่มึงจำได้ไหมว่าก่อนตีห้าเราจะไปเตะอะเรายังนั่งเล่น Assassin's Creed กันอยู่เลยนะ
อ้าวแสดงว่าไม่มีคนถูกเลยดิ
ไม่มีคนถูกเลย
อ๋อมีเฮียถูกคนเดียวถูกผม
ถูกคิว
เอาเฮียทายคิวถูกเหรอเฮียทายคิวว่าอะไรเกม
เกม
อ่า
ใช่ แต่ว่าเคนกับคิวไม่มีใครถูกเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเคนก็จะเป็นคนที่ต้องโทรไปหาเจเจนะจ๊ะ
อะไรอ่ะเฮียได้เฮีย โท
เคนแพ้ทุกเกม
โอ้โห
สี่เกมติด
เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วที่มึงเล่นสูบ้าทุกวันหน่อย
ไม่เกี่ยวสุดท้ายกูก็อยากเตะบอลอยู่ดีช่วงนี้กูซื้อสตั๊ดใหม่ไง ช่วงนี้มึงเห็นกูเปิดคอมไหมล่ะ
โอเค
ค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็ได้ผู้ถูกลงโทษอีกแล้วครับถ้าเป็นหวยบอกเลยมันคือหวยล็อกครับผมแต่มันไม่ใช่หวย
โอ้โห
เอ้ยจะบอกก่อนว่าอันนี้เราไม่ได้เตรียมนะฮะ
ได้
มันแพ้จริงๆ
ไม่เตรียมจริงๆ
ใช่
แพ้จริง
ใช่
ถ้าเตรียมก็เก่งไปแล้วล่ะดูก่อน
เราจะเริ่มเรานี่คือเราเริ่มลงโทษเลยเนาะเพราะเราได้ผู้ผู้
ได้อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวได้
แพ้แล้ว
โอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งหน้ากล้องเลย
บทลงโทษของผู้แพ้ก็คือต้องโทรหาเจ้
ผมจะโทรหาเจเคนะครับแล้วก็
แล้วก็
ก็ถือ
ไปไป
บอกรักเจ๊เค้ก
เป็นเรื่อง
ไปเป็นเหมือนแบบ
ก็ถือเป็นเรื่องดี
ใช่ก็คือเหมือนตอนนี้มึงเสียความมั่นใจไง
เออ
ๆใช
โทรไปแบบ
ใช่
่
อ๋อ
สร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่าแบบเฮ้ยยังรักพี่น้องกันอยู่น
ให้เจเค้กแบบ
อ่าก็คือเขาต้อง
อ่าให้แบบ
ะ
ต้องพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าเฮ้ยเขายังรักพี่น้องอยู่นะ
นะฮะเดี๋ยวผมจะกดเบอร์
ปิดไปขนาดเดียว
นี่ครับเบอร์เจเค้กนะปุ๊บไม่เห็นเนาะเห็นเบอร์
ฮัลโหล
เจครับ
รับเร็ว
ครับ
เจเคนน่ะรักเจมากเลยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แค่นี้แหละบาย
เจอย่าเพิ่งเจอย่าเพิ่งฟังก่อน
ฮะอะไร
แต่เจเป็นไอดอลเคนเลยนะเนี่ยแบบเจเนี่ยเป็นคนที่ให้เคนเนี่ยมี ไฟในการทำทุกอย่างและเคนเคนรักเจมากเลยนะครับเจเค้กเคนรัก
เออแค่นี้แหละบาย แค่นี้แหละบาย
เจเค้กผมนะอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับเจ
อ่า
รักเจจริงครับ
อ่าแค่นี้แหละบายแต่วันนี้
เจเจเจรักเคนไหม
อะไร ไม่
โอเคครับเจครับผมขอบคุณมากครับเจ
ครับ
ครับผม ตลกเจอะ
เห็นปะเอ้ยไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดถูกคือเจมันจะพอมันได้ยินเสร็จปุ๊บมันจะพูดว่าแค่นี้นะ
แค่นี้นะบาย
คือ คือมึงพวกมึงพวกมึงมีสาระแล้ว
เออมึงไม่มีสาระแน่นอนมึงโทรมาบอก
นะฮะ
เรียบร้อยฮะสำหรับบทลงโทษวันนี้ครับซึ่งก็ไม่พลิกโผเท่าไหร่ก็คือเคนเป็นคนโดนลงโทษนั่นเองแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปเรานะฮะวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเรานะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วก็กด subscribe นะครับกดกระดิ่ง see first ไว้นะครับพอเราคลิปใหม่ๆมาเนี่ยคุณจะได้เห็นก่อนนะครับแล้วก็คอมเมนต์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 ได้นะครับ
คอมเมนต์คอมเมนต์มาครับ
เราจะไปตามอ่านนะ
นะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้พวกเรานะฮะ KachasBrothers ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปเรา นะฮะขอบคุณครับโอ้ย กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วคลิปหน้า KachasBrothers จะ
ครับผม
มาทำอะไรอีก ซึ่งหลักๆเนี่ยคอนเทนต์เราแม่งไม่ซ้ำเลยนะ
เฮ้ยหลากหลาย
หลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย
เออหลากหลายหลากหลายติดตามได้ครับ
ทุกคนจะได้ดูความหลากหลายไงอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ไว้เพราะเราตามอ่านเราตามดูอยู่แล้วอันไหนที่เราคิดว่าเฮ้ย
ทำได้
ทำได้ก่อนหรือทำได้เร็วๆเนี่ยเราจะเอามาทำส่วนอันไหนที่เรายังไม่ได้เอามาทำมันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้นะมันอาจจะต้องใช้เวลา
ครับผม
ใช่ใช่ต้องรอก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้พวกเรา KachasBrothers ครับผมลาแล้วครับผมสวัสดีคร
ครั
บั
บ
รักเห็นไหม
มึงให้เจ้รับโทรศัพท์กูก่อนตอนนี้ เจ้จะมาโทรศัพท์กูพอเนี้ยนะ
บล็อกล่าสุดบล็อกเบอร์บล็อกไลน์
อ่ะเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยลาไปเนี่ย ต่อไปเที่ยวสี่คนเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งขอตัวเลขหน่อย
หก
หกครั้งโอเคครับเจ้
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ตรงกันตรงกัน
ใกล้ๆกันแต่ว่าเรา
เจ๊เจ๊มีอะไรบ้างอะคะ
ตามนั้น
เออของเจมีอะไรบ้างวะ
เออของเจ้
ก็มีมีจีนจีนที่ เคสละเมอที่คิวละเมอ
ไปดูโรงเรียนอะ
แปดเฮ้ยโอกุละเมอด้วยเหรอ
ที่ที่ไปถ่ายรูปอะที่ไปถ่ายรูปตอนเด็กๆอะ
เออเออจำได้จำได้
หัวชาม
แล้วก็เกาหลี
อ่าเห็นไหม
ที่ไป
ก็
ไปเกาหลีที่ไปเจอพี่บอมอะ
เออไปทริปไปทริป
ญี่ปุ่นสอง
แล้วก็ญี่ปุ่นออนเซ็นกับไอ้สีเหลืองๆอะ
เออญี่ปุ่นอะอย่างมากก็สองที่ไปครบอะ
เออญี่ปุ่นสองใช่
เออแล้วก็ ที่สิงคโปร์
ขาดที่ไหน
ขาดขาดขาดฮ่องกง
เออก็ ก็ห้านี่หว่า
ฮ่องกงไง
ขาดฮ่องกง
เออฮ่องกงก็ใช่ใช่เอ้ย
ก็หกแหละ
ก็หก
ผมมาจำวันไม่ค่อยได้แต่หกครั้งแปลว่าใกล้เคียงกัน
เออโอเค
โอเคครับเจ๊
รู้เรื่องหกครั้ง
หกครั้งครับขอบคุณมากครับเจ๊ครับ
ตามนั้น
อ่า
ครับผม